สวัสดีครับ รองเท้าวันละต้นวันนี้นะครับ ผมจะพามาชมรองเท้านารีเหลืองกาญจากแหล่งดังนะครับ เป็นเหลืองกาญจากแหล่งด่านเจดีย์สามองค์จังหวัดกาญจนบุรีครับ แหล่งนี้เหลืองกาญก็จะให้ดอกสวยงามนะครับ ส่วนใหญ่ที่พบเจอก็จะให้ดอกฟอร์มที่สมมาตรครับ กลีบจะใหญ่นะครับ สีจะเข้มมีจุดประเต็มดอกเลยครับ สีจะเป็นสีเหลืองเข้มเหลืองขมิ้นเลยนะครับ สังเกตลักษณะจุดประนะครับ จุดประตรงกลีบดอกจะเรียงต่อกันเป็นขีดอย่างชัดเจนนะครับ กลีบหลังคาก็จะมีจุดประเต็มหลังคาแบบแน่นๆเลยครับ ฟอร์มดอกสวยมากๆเลยนะครับสำหรับเหลืองกาญต้นนี้ครับ จากด่านเจดีย์สามองค์จังหวัดกาญจนบุรีครับ สามารถนำไปพัฒนาต่อได้ครับ